โอ้โห เหลือบอสแบบด้วยตอนนี้ โอ้โหเลือด180โอเคครับผม สวัสดีครับผม JustKylez นะครับ วันนี้เรามาดวลเดือดของเพจ MAD GAME กันนะครับผม ทุกวันอาทิตย์1 ทุ่มเนาะ ผมโพสต์อยู่ใน YouTube อยู่ครับผม ใครสนใจก็มาได้นะ ผมเอาสไนฟรีที่หลอมมันนะจากทำคลิปช็อตของผมอะ เอามาลองเล่นดู ไม่รู้ยิงได้หรือเปล่านะครับ แล้วทำไมผมอยู่คนเดียวเนี่ย โอเค มาแล้วนึกว่าจะได้อยู่คนเดียวซะแล้ว พี่ปีอยู่นิ่งอยู่นิ่งอยู่นิ่ง <laughs> เป็นสไนที่สับเร็วครับ โอเค ยิงโดนอยู่ โอ้ย เขาติดอมตะ อาตีว่าไง โอ้โหมา โอ้โห เราคนน้อยกว่าแล้วคนน้อยกว่า น้องฟ้านี่น่าจะ3 นัดหรือเปล่า ดูทรงแล้วน่าจะ3 นัด <laughs> บอสแมปอีกแล้ว เรียบ180นี่ถ้าใน ทองนี่น่าจะ2-3 นัดนะผมว่า สวยอาร์ตี้ จ่าว่าง อาร์ตี้ยิง อาร์ตี้ยิง สวยครับผมอ่ะ ผู้ยิงนัดเดียวไม่ตาย ทนายนี่ยิงนัดเดียวไม่ตายครับ โอ้โหยิงไม่ตาย <laughs> จังหวะนี้ ว่าไงครับ โอ้ นึกว่าจะห้อยพระกันจบ นาน เลือด180อะครับยิงไม่ตายนะเม็ดเดียว แต่สไนเขายิงเราเม็ดเดียวตายนะครับผม สวย โอ้โหตัวนี้2นัดนะไอ้ จังหวะนี้ว่าไงครับ โอเค โอ้โหโนสโคปได้ครับเป็นปืนที่สลับไวนะ แต่ก่อนเหมือนว่ามันจะโกงกว่านี้ครับน่าจะเดินยิงได้เลยแบบตรงเป้าครับเดี๋ยวนี้มัน ตายไปครับ ตายไปอีก2ครับ ตายไป3ครับ เก็บหมดสวย เขาเรียกว่าโยกเอวหลบ <laughs> เกือบโดนมังกรแดกหัวแล้วเมื่อกี้ ตอนนี้เรานำอยู่นะครับแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะโดน ตาย1ครับ ตาย2ครับ ตาย3ครับ ดีอยู่ครับ สับไวพอสมควรเลย
มีคนไม่ลงสนาม
<laughs> เสียงมันก็ค่อนข้างดังนิดนึงนะ ก็ เหมือนจะเร็ว ไม่สุดนะครับมันมีสไนป์ที่เร็วกว่านี้เยอะ
ไปนอน
โอ้โหย กดติดเมื่อกี้
มันออกไวอ่ะ สับยิงไวอะไรเงี้ย
แต่สไนสองตัวนี้มันเสียงดังมากเลยตัวหลอมฟรีกับตัวที่บีบีเล่นเมื่อกี้เสียงโคตรดัง หูจะแตก
ต้องลดเอฟเฟกต์เกมเสียงเอฟเฟกต์เกมก็ได้นะค่อยไป คอมก็ได้
เออก็จริงเนาะแล้วทำไมผมคิดไม่ได้วะ ลืมทำไมเราไม่ลดเหมือนมันมีวะเพราะเราไม่ต้องฟังเสียงอยู่แล้ว โอ้ย ไอ้นี่ก็ยิงทีเดียวไม่ตาย <laughs> ปืนนี่อีกโอ้
โปรของผม
224ว่าไง อ๋อหอ เล่น180
น้องเงี้ยวบอกว่าหนูจะไม่ทนแป๊บนึงเดี๋ยวมารีกอ
ไอ้อย่าทิ้งกันไป ไอ้กลับมา
ไปหาปืนเข้ามือก่อน
มีสไนสีชมพูแบบบีบีไหมไอ้ตัวนั้นอะ ยิงเลือดเยอะ พอได้อะ เอาเขาไปทำงาน
แซวนิดแซวหน่อยได้
ต้องการกำลังเสริมมาตบเวอร์บอส
อยู่หน้าล็อบบี้เดี๋ยวรอก่อนนะ เราอยู่หน้าห้อง
อ๋อถ้างานเจไม่ต้องเข้ามาหรอกอยู่นั่นไปละ
เออแต่งตัวอยู่มา
ไม่เป็นไรเข้ามาก็เหมือนกันไม่ต้องเข้ามาก็ได้
อ๋อโอเคโอเคหนูออกเกมแป๊บเดี๋ยว โอ้เขาพูดขนาดนี้แล้วเขาประกล้าเข้าไปละ
<laughs>
ไป
เฮ้ย224
อาร์ตี้ว่าไง อาร์ตี้1 เม็ดอาร์ตี้2 เม็ด3แล้ว4แล้ว5แล้ว6แล้ว อ่ะ <laughs> โอ้ยิงไม่โดน
เริ่มเข้ามือละ โอ้ย6 6 6นะครับผมก็จะสกอร์ครับขอโทษ ไม่ค่อยคนเรียกหกเท่าไหร่ หลายเกมแล้วเรื่องสกอร์
ว้าว นี่สไนนี้ก็โอเคนะ
ใช่ใช่โอเค ลาบแซบเอาอีมาเล่น
สองสีสู้สู้ ไม่งั้นจะเหลือผมคนเดียว
ในของ224อ่ะเจ๋งเจ๋งอ้าวเฮ้ย
โอ้โหแล้วเหลือบอลแมป
เฮ้ยเองสไนเวล9เลยนะ โอ้โห
เหลือบอสแบบด้วยตัวหนึ่งโอ้โหเลือด180แล้วเป็นส่วนทีเดียวเราตายเลยนะ ว้าว
สไน
ยิงหัวซะด้วย
มาก
อาร์ตี้อ่อนให้โอ้โห โอ้โห เออต้องนี้สิน้องฟ้าอย่าเอาปืนยิงเม็ดเดียว เออพอที่สู้อยู่งี้โอ้โห
ถือปาดเหงื่อเลยนะคะแอดนะ เจอเวอร์บอลเข้าไป
พี่ก็บอกได้
รู้เลยว่ามีปืนเทพเยอะเราอะ
ไปครับ เจ๊อย่าทำให้ผิดหวัง
เฮ้ย
เจ๊ทำให้ผิดหวังโอ้โห ผิดหวังแล้วเนี่ย
แหม ปนันนะไอ้ชาย
<laughs> ไปหมดไหนที่หวังได้บ้าง มีมีดไหมมีมีดที่พอได้อยู่ไหม
ไม่ PVP ได้เท่านั้น
รับของ
จังหวะนี้ว่าไงครับเพื่อนเรา หนาวมากทุกคนผมมือแข็งไปหมดแล้วตอนนี้ เออเออ
ฟอนเล็บ
เออ
แล้วยก
เออคนนี้ลูกหมด
เป็นยังไง
เออ
อีกคนนึง
เออ
ไม่โดนสักที
เออ
อยู่แล้วเกินไม่โดนเลยจังหวะนี้
เออ เออ เออ
น้องสกาย
เออ
ระวังเลยกันที่ไม่
เออ เออ
น้องโอ๊ตน้องสกายว่า
เออ เออโอ้โหฝั่งที่เออชนะไปนะครับ จังหวะนี้ว่าไงเออ
เอาว่า
เอาเรื่องเอาเรื่อง
หมดแม็ก
น้องสกายบอกหมด โอ้
อีกแล้วเหรอเราเจอกันอีกแล้วเหรอ
เจ๊เจ๊ย้ำแค้นย้ำแค้นเดินไหนก็ตายดิ เจ๊เจ๊เจ๊โอ้โหดีนะล่ำเรามีดมาวิ่งฟัน ถ้ายืนชิดเมื่อกี้น่าจะโดนฟันปะหรือฟันไม่ได้นะไม่เคยลองเหมือนกัน
ลองนะ
ได้นะ
อ่า
ขนาดยิงปืนไปฝั่งตรงข้าม
เออเออ เออ เออเออโอ้โหจังหวะนี้อ้าว มาดิ เออจบแล้ว
เอาละ
สวย
ได้พี่โกงเหรอ
ขอบคุณน้องฟ้าที่ปานีนะครับ ขอบคุณบอสตัวนี้ที่เนิร์ฟให้ นี่ถ้าหยิบ 8.5 มาเมื่อกี้คือตายหาเม็ดเดียว
ลาบ
อุ้ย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  ลาบเอาลาบเอา วินเดียวเรา
ลาบของขึ้นวะลาบของขึ้นอะ
เออ
ลาบหงาย
สวยเพื่อน อีกทีเพื่อนเออโอ้โหแล้วเพื่อนเราเอาให้หรือเพื่อนเราเอาให้ จังหวะนี้ว่าไงเพื่อนเราเก็บให้ ปึ๊บโอ้โห สุดยอด
ซีนนี้ได้ไปเลยนะ
โอเคครับผม คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกด Like กด Subscribe ผมด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้านะ สวัสดีครับผม